ตัวชายอย่างงี้ไปดูเลนดีกว่า
โอ้โหเรียบร้อยอ่ะไอ้เหี้ยมันซุกอยู่ที่เลสกูหมดเลยอ่ะ
รวมเลยรวมเลยเด็กๆ
อย่าพลาดนะจ๊ะตีเมดนะจ๊ะ
ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดมาเลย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 ตันลงบนเลยตันลงบนเลยมา
โอ้โหโอ้โห
ไหนอะไหนอะพี่ไหนอะทำไมเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ก็กูตายไงเพื่อนไม่มากูบอกให้มา
กูตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยตันโดนหมด แต่เพื่อนไม่มา
ไอ้เหี้ย
มันไม่มีใครได้หรือเปล่าวะ
ได้เลสกูหายไปจากสารระบบแล้วไอ้เหี้ย
ใครได้ ใครได้อะทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
ไม่รู้อ่ะแต่เลสกูหายไปแล้ว รอดักกูเขายาปะเนี่ยโอเค เฮ้ยเหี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 ้ยกูตายแน่สัตว์ไปก่อน ไอ้ต้นมึงยืนนิ่งทำไมเกิดอะไรขึ้น
มึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไรอ่ะแต่มันมี5ตัวกูก็ต้องยืนหลังบ้านดิ
ไม่คือมึงจะแบบเดินมาขู่มันให้หน่อยไอ้เหี้ย
กูส้นตีนอะไรมันมี5กูเดินไปกูจะโดนจับตาย
เอาอีกหน่อยไหมเอาอีกหน่อยไหม
ไอ้เหี้ยมึงเดินเหมือนมึงนิ่งเหมือนมึงซื้อของอยู่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ตาน
มึงยืนที่มึงกำลังช้อปปิ้งอยู่ตรงนั้นเลยไอ้สัส
กูก็ยืนช็อปอยู่เลยไอ้เหี้ยแต่แบบมันมีอาเลสอ่ะเข้าไปก็เท่านั้นปะวะ
เฮ้ยอย่างน้อยถ้ากูโดนล็อกมึงก็ขัดมันได้ไง ใช่ไหม
ไม่มีภาพเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันต้องมีพังแหละไอ้เหี้ยกูจะทำให้มึงดูไอ้สัส เฮ้ยไม่ใช่ละไอ้เหี้ยอ๋อ ห่วยเหี้ยแม่เหี้ยตาย อ้าวโอ้โหไอ้เหี้ยแหวนกูตีฟรีสัส สวยงาม โอ้ไอ้เหี้ยมันสวนมาขนาดนี้ เฮ้ยรอดไอ้เหี้ยทรงเราเริ่มมาแล้วเนี่ย
นะก็ไอ้เหี้ยแล้วหยุดพูดเลยสัตว์กูตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหี้ย
กูตาย
โอกาสดีๆมามันก็ต้องชื่นชมกันหน่อยปะวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ความปากไม่มงคลของกูจะแสดง แพร่งฤทธิ์แล้วนี่
แก่แยกนะ
ลึกเลย
ล็อกกูดิเด็กแม่เหี้ยไอ้สัตว์มึงตายอยู่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยเลือกให้ถูกกันมึงจะล็อกใครอ่ะ <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยเข้าเร็วไปไหนเกิน
โอ้โหแล้วมันอยู่กับกูเยอะเลย
ดีแล้ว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 ดึงต่อไปดึงต่อไปดึงต่อไป
ตายไอ้เหี้ยนี่ตาย อ๋อไอ้เหี้ยมึงเป็นซับมึงต้องวิ่งไปหาคนเติมเลือดด้วยวะ
ต่อไปดึงต่อไป
แต่ แก่
ดึงต่อไปดึงต่อไป
บึ้มบึ้มบัมบึ้มบัม
แยกย้าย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 
แยกย้ายเหรอโอเคโอเค รับทราบ
แยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อน
รับทราบครับผม ทำการแยกเคลื่อนพล
ไปกระทืบมันกัปตันไปกระทืบมันบูเกิดบูเกิดใครอยากได้บู
มึงเอาไปเลยบูกูโดนแย่งแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยหรือว่ากูตีบูอยู่แล้วเปล่าวะเออใช่กูตีบูกูไปแล้วนี่หว่า โทษทีคนมันอัลไซเมอร์ก่อนวัย
แก่สูตรแล้วอัลไซเมอร์
อุ้ย แอลซ้ายเต็มเลยหมดเลย ช่วยด้วยและต่อยได้แค่ทีละตัวไอ้เหี้ย ไอ้สัส
สู้ต่อไปพี่สู้ต่อไป ก็สู้ต่อไป
ไอ้เหี้ยมันต่อยได้แค่ทีละตัวแม่งอยู่ตรงกลาง5ตัวเลยไอ้เหี้ยมันต้องสิ้นหวังแค่ไหนอะไอ้สัส
แล้วกูต้องแล้ว
ต้น กูเชื่อว่าถ้ามันมาเราจะหนีรอดเว้ย
มันมาทิ้งกูเลยกูรับไม่ได้อยู่
ไม่ต้องบอกกับกูทิ้งแน่นอนไอ้เหี้ยอ้าวช่วยด้วยอ้าว
ทำไมคน ช่วย
เฮ้ยไอ้โอ้ ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยอะกูจะรอดอยู่แล้วอะคิดว่ากูรอดด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอีดีมันโผล่มาจากไหนไม่รู้เพราะบลูกูไอ้เหี้ย
อยากได้บูเลย
เฮ้ย มึงก็ต้องฆ่ามันนะถ้ามึงอยากได้บู
กูรอบูมาเกิดแล้วไปเอาบูมันก็ได้
เฮ้ย แล้ววาร์ปหนีเหี้ยกูสตีนมึงแค่นี้แหละไอ้สัตว์ <laughs> คิกซี่แตกแน่นอนไอ้เหี้ย โอ้โห เร็วเข้าไอ้เหี้ยไอ้พิกมันล่อสเปซให้แล้ว5ตัวเลยเหี้ย
ก็มามึงกับกูมึงกับกูต้องไปช่วยกันล่อนะสองคนตีบ้านไอ้เหี้ย้
โอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ชา โอ้โอ้ทีมกูทำอะไรไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ยโชคดี
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> เฮ้ยมันไล่กูไอ้เหี้ย
ล่ออยู่ เหี้ยตัวล่อโคตรเยอะ
กูไม่รอดแล้วอ่ะไอ้สัตว์คือกูไม่รอดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ตัวล่ออย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยโหมึงขาดสารอาหารมาจากไหนกันเนี่ย
ดูดีแดกไป9 ตัว
ไอ้เหี้ยไล่กูแม่งไล่ยันหน้าบ้านไล่เพื่อนกูแม่งไล่ไม่ได้แล้วแม่งถอยเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
สองคนน่ะยังไม่มีประวัติเรื่องการโดนข่มขืน
เฮ้ย เย็ดเคจังหวะนี้
จังหวะนี้ ไปแดก
กูรู้สึกว่าสิ่งกูตรงไปคือตรงกลางไอ้เหี้ย ไอ้กอนมึงพร้อมนะ ที่จะขัดอเลสเตอร์ให้กูรอดโอเคเฮียมึงไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
กูไปแล้ว
โอ้มาซบว่ะ
เฮ้ย เอาแล้วโอ้ยมันลงต้มแล้วอย่างนี้ตายเฮีย
โอ้ยกลับบ้านไม่ได้เยี่ยกันคนเดียว
ไปเลยเดี๋ยวกูไล่ฆ่าไอ้เฮียนี่เองกูไม่ให้มันไปฮิวเพื่อนมันแน่นอนไอ้เฮียเชื่อใจกูได้ เฮ้ย เฮ้ยมันจะรอดเหรอวะเฮ้ยไม่มีทางไงเหี้ย
เหี้ย
เฮ้ย โอเคสวย
เอาให้สุดเร็ว
สุดไม่ได้
เย็ดเค
damage ไม่มี ออกแต่ดาบตัดเลือดไอ้เหี้ย
teammate มันก็แค่ teammate ปะวะไอ้เหี้ยหนีก่อนไอ้สัส ไอ้แกอยู่ที่เลสนะระวังค่อนข้างจะร้ายกาจมากคนนี้
แม่งดิช่างแม่ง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 มาต่อยแม่งก็
เฮ้ ย ไอ้เหี้ยเสียล็อกไปแล้วอีดอกทองตายอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ย มึงคิดว่ามึงจูกูได้แล้วมึงเจ๋งมากเหรอไอ้เหี้ย
แกมันแน่มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว
พ่อเพื่อนมันยังไงไอ้เหี้ย ตนไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะวิ่งตามมาทำเหี้ยอะไรวิ่งไปทางนั้นก็ดีอยู่แล้ว
วิ่งทางเดียวกันอ่ะเหี้ยวิ่งทางเดียวกัน วิ่งทางเดียวกัน
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีคิกซี่มาทางเดียวกันในสัตว์ไอ้เหี้ย
เอ๋จ้าเอ๋
ทอมแอนเจอรี่เคยสอนมึงไว้นี่ว่าเขาวิ่งเส้นตรง
โอ้ย
เออถ้าไม่มีอะไรทำเจ๊ก็ได้นะ
เฮ้ยโอเครับทราบ
เห็นมังกรใช่ไหม carry ของเรากำลังตั้งใจทำงาน
<laughs> กูพาเพื่อนมาเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเย็ดแม่เอ้ยได้เว้ยเหี้ย
ชอบ
<laughs> กูตายเหี้ย
ใครอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
กูตายกูตาย
เอาเปล่าเนี่ยเราไม่สองตัวเนี่ย
เฮ้ยกูรอดว่ะ แต่อย่างนี้ต้องเฮ้ยเย็ดแม่โอ้ยเหี้ยลาดไม่ทันเลยครับเสียดายจังเลยเฮ้ยพ่อมดมันอยู่ไหนวะโอ้มึงอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไร กูรอดได้ก็บุญเลยไอ้เหี้ยไอ้สัส
มันตีบ้านนะมันตีบ้าน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไปแล้วอุ้ยไอ้เหี้ย
จบแล้ว
จริงจังเกินไปไอ้เหี้ยพ่อกูดิสัสกูยังวิ่งหนีกรีดแตกกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ออกกันเวทเลย
ใคร
เฮ้ยบ้านเป็นของกู
ต้องชวนคุยต้องชวนคุยโอกาส
ไอ้โอ้ยเหี้ยกูเป็นเหยื่อล่อให้สมภาคภูมิแล้ว มึงต้องรอดนะก่อน ขอร้องอย่าให้กูตายฟรี
ไม่เมื่อกี้มันแค่มาล็อกตัวเล็กเฉย
เหี้ยเคเฮ้ย มึงล็อกไปแล้วอย่างไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยทีมมึงจะโผล่มาล้านกูได้อีกนะไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัส ขวย
ตั้งใจมากเลยนะเว้ย
นี่ไงไรแกโอ้โหมึงยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เหี้ย มึงจะถึกไปไหนของมึงเนี่ยไอ้สัสเอ้ยโอ้ชิบหายต่อยไม่โดนเลยแย่ละ
ทีเดียวเร็วๆทีเดียว
คือกูไม่อยากไปหาคิกซี่แล้วกูไม่อยากไปหาไอ้แกอ่ะกูโดนตัวไหนกูก็ตายหมดไอ้เหี้ย
ตายจนได้
เฮ้ยทีม
ไม่อยู่แล้วมา มามามึงอ่ะ
กูเหรอ
เรื่องด้วยไอ้เหี้ย
เฮียมึงนี่มันจอมมารชัดๆไอ้สัส <laughs> โอ้ยเหี้ย โอ้เลือดกู เฮ้ยกูก็ถึกใช้ได้นะเนี่ย ไปเลยกูเรียกมาเลสแล้วกูเรียกมาเลสแล้วไปเลย let's go โอ้ตายเนี่ยถ้าเราเข้าตอนนี้ไอ้เฮีย เฮ้ยยื้อให้ก่อนตีบ้านเร็วเข้าให้ carry เราตีบ้านเร็วเร็วโอเคกูรอดแล้วไอ้เฮีย
Bye, have a great time.
โชคดี <laughs> ฝันดีนะแวน
คือเมื่อกี้ถ้ามึงอยู่ฉีดเลเซอร์สักทีนะได้หมดเลย3ตัว
ใช่กูได้ฉีดมันไอ้สัตว์แต่มันไม่ตายแล้วจะฆ่ากู โอ้แต่ลิเลียมยังแรงอยู่เนี่ย เอ้ยเอาพุ่งมาให้โดนกูเองไอ้เหี้ย บอลมึง
เติมเรือเติมเรือสู้เติมเรือสู้
ไม่เข้ากูหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ยเอ้ยโดนล็อกหัว พลิก
ไปอยู่
อ่ะฮะ โอ้ไอ้เหี้ยมึงต่อยขนาดแล้วมึงเอาไปเถอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ที่อยากจะแล้วแหละแต่ว่า
โอ้มึงวาร์ปใส่กูด้วยเฮ้ยอเลน เฮเลนไม่ถูกต้องเฮเลนมึงจะลาดไม่ได้นะไอ้เหี้ย คิกซีไอ้สัตว์เฮ้ยอ๋อ ไอ้เหี้ย พ่อแม่มึงไอ้สัตว์ฟิกหลบกูอีก
นะ เยี่ยม
เฮ้ยพิกเอาไงบูกูที่มึงเอาไปว่าไงไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาแล้วตูตาต้มแต้มไอ้สัตว์
การเลย
ตูตาไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาดาเข้าไปแก้บ้านมึงเรื่อยๆนะไอ้สัตว์ คิกซี่ว่าไงคิกซี่อุ้ยคิกซี่กดแข็งใส่คลิปไปแล้วไอ้เหี้ย
ต่อยมันต่อยไอ้เหี้ยอีเลือดกูนั่น
เหี้ยเอาแล้วจังหวะที่พวกมึงสิ้นหวังกันแน่นอนนะเหี้ยเลือดป้อมมึงเหลือแค่นี้สัตว์ต้องมีคนหิวไปตีสดแน่นอนเนี่ย โหนั่นไม่ใช่กูแน่นอนนะ เฮ้ยมีใครจะเข้าไหมกูจะได้เป็นเหยื่อล่อให้
เฮ้ยเฮ้ยโถมว่ะโถมว่ะ
เอ้ยกูเป็นเหยื่อล่อให้แล้วว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันล็อกกูแล้วมันล็อกกูแล้วมันล็อกกูแล้ว ไอ้ยายา แตกหมดไอ้สัตว์เฮ้ยกูไม่ <laughs> กูจะไม่แตกไอ้สัตว์ อุ้ยมึงดูข้างบนดีเหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์ติดเจ็ตไปแล้วไอ้เหี้ยเล่นล่างด้วยมึงเอ้ย
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เฮ้ยมึงกะจะดันสดสู้จริงดิเหี้ย
ไปไม่ได้หรอกมันไปไม่ได้พวกไอ้พวกทีมเมทอะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกมึงตายแน่สัตว์ไอ้เหี้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเออไอ้เหี้ยตายให้กูหน่อยไอ้สัตว์
ตายแก่นั่นตายแก่นั่น
เฮ้ยกู
อีเขาเบิร์ด
คือกูสู้มันไม่ได้แน่นอนนะมันมีเฮเลนไม่พอนะเหี้ยกูไม่มีตัดเลือดด้วย
กูไม่ออกตัดเลือด
ไอ้เหี้ยนึกสภาพแล้วแม่งสวนเราตายคู่เลยนะได้ ชัยชนะที่สวยงามเนี่ย